เลขแม่น
สวัสดีค่ะช่องแม่ดา
หนหวยเลขแม่น
หนหวยเลขแม่นนะครับ
กกอกนะคะ
ที่มี ปัญหาความเข้าใจผิดกันระหว่างหนหวยกับนายนะครับ นายโพธิ ที่เป็นยูทูบยูทูบเบอร์ที่อยู่ข้างบ้านผมเนาะ ก็หลังจาก ที่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นต่างคนต่างอยู่คนละที่ แล้วมันเกิดความเข้าใจที่ ไม่เข้าใจกัน ผมก็เลยได้นัดให้หนหวยมาที่บ้าน เพื่อที่จะ เป็นพยาน เป็นสักขีพยานแล้วก็พอดีโชคดีชั้นสองคือมีท่านทนายสมเกียรติมาอยู่ด้วยเป็นพยาน ว่า ระหว่างนายโพธิกับหนหวยวันนี้นะครับเขาจะ ขอโทษนะครับขอโทษ เอฟ ซี นะครับขอโทษผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ติดตามนะครับแล้วก็ให้กำลังใจ YouTube ที่อยู่บ้านลุงพลนะครับ ก็อยากให้ทั้งสองฝ่ายนะครับเป็นมิตรกันนะครับ การเป็นมิตร ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ มิตรแท้ ไม่ใช่หาได้ง่ายๆครับ แต่ถ้าเป็นศัตรู พูดผิดคำเดียวครับ เป็นวันนี้ชั่วโมงนี้เป็นได้เลยนั่นคือศัตรู แต่การเป็นมิตร ที่อยู่กับเรานะครับ ไปนานๆตลอดไปเนี่ย มันทำยากเพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากให้หนหวยกับ นายโพธิ นะครับ เขาเรียกว่า มีนิมิตที่ดีต่อกันนะท่านทนาย
ปรองดองกัน
อ่า ก็เชื่อว่าวันนี้นะครับเรื่องทุกอย่างก็จะจบลงด้วยดีนะครับโดยการที่ ให้น้องนายนะครับ พูดความรู้สึกนะครับ ว่ารู้สึกยังไงบ้างกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับระหว่างสองช่องนะครับ
อ่า
ครับผม ก็สำหรับผมเนาะนะผมก็ได้ทำคลิปขึ้นมา สร้างความไม่สบายใจให้กับน้องจอนเนาะชื่อจริงเนาะชื่อเล่นนะชื่อจอนนะครับ ก็ต้องขอโทษนะในส่วนตรงนี้นะครับที่ผมทำให้ อ่าไม่สบายใจแล้วก็ ทำให้ เอฟ ซี เข้าใจผิดแล้วก็ไปต่อว่านะน้องจอนนะ ซึ่งตรงนี้ผมก็อยากให้ เอฟ ซี นะครับ อ่า คอมเมนต์นะ ในทางที่ดีหน่อยนะครับในทางที่บวกนะครับเพราะว่าน้องจอนก็ไม่ได้มีเจตนานะแล้วผมก็เข้าใจผิด นะฮะต่างคนต่างเข้าใจผิดแล้วไม่ได้คุยกันนะครับมันก็เลยเกิดปัญหาอย่างที่เห็นนะครับแล้วก็ทำให้กับ อ่า เอฟ ซี แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีรวมไปถึงทนายแล้วก็รบกวนไปถึงลุงพลนะครับ ทำให้เป็นห่วงในเรื่องนี้นะครับ ซึ่ง ทางคุณแม่ก็ไม่สบายใจเนาะไม่ใช่แค่คุณแม่ของเขาคุณแม่ของผมก็ไม่สบายใจนะทั้งสองฝ่ายนะมีแต่ผลเสียนะวันนี้เราก็เลย นะมาปรับความเข้าใจกันนะครับ นะทั้งสองนะครับผมก็ต้องขอโทษในส่วนที่ทำให้นะไม่สบายใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนาะยกโทษให้ผมเนาะนะ
ครับ
เอาจับมือหน่อย
อภัยผมนะลูก
อ่ะจับมือหน่อยจับมือหน่อย
จับมือหน่อยจับมือหน่อย
เอ้ย
จับมืออ่าเป็นสักขีพยานนะครับลุงพลเห็นนะครับลุงพลเห็นแล้วนะครับ
อ่า
ว่าทั้งสองนะครับ เป็นสื่อนะครับยูทูบเบอร์นะครับสื่ออิสระ
ครับผม
นะครับที่ทำงานแบบตรงไปตรงมาทั้งคู่นะครับผมก็อยากให้ อ่าตัวคนหวยเองนะครับ ที่เป็นยูทูบเบอร์ ที่เป็นผ้าขาวอยู่แล้ว ไม่อยากให้มีมลทินกับเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็อยากให้ น้องเขาเป็นสื่ออิสระที่นำเสนอในมุมที่ นะ เป็นการทำให้สังคมเราน่าอยู่นะครับ ต่อไปก็ให้น้องเขาพูดนะครับ เรื่อง ความรู้สึก
โอเคครับผมก็ขอสวัสดีพี่ๆสื่อทุกช่องของ YouTube นะครับ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน ทั่วประเทศเลยนะครับ ผมทั่วประเทศไทยเรา นะครับ เรื่องที่เกิดขึ้นก็อย่างที่พี่นายบอกนะครับ น่าจะเข้าใจผิด ทั้งสองฝ่ายนะครับ
ครับผม
ส่วนผมผมก็ต้องขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าอาจจะด้วยว่าผมอาจจะใจร้อนในการแจ้งความ แต่ผมยืนยันว่าที่ผมต้องแจ้งความก็เพราะว่าผมไม่รู้จักฝ่ายไหนนะครับ ผมก็แบบ ต้องให้กฎหมายช่วยเหลือผมก่อนเป็นเบื้องการเบื้องต้นนะครับ ทีนี้พอเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วนะครับ ผมก็อยากให้มันเป็น บทเรียนนะครับ บทเรียนในเรื่องของอะไรนะครับ ก็อยากให้เป็นบทเรียนกับทั้ง พี่นายแล้วก็ผมก็คือว่าในการทำคลิป YouTube นะครับ หรือว่าถ่ายที่บ้านกกอกเนาะ ก็อยากให้ตั้งหัวข้อ ที่แบบ เป็นทางบวกมากกว่านะครับเป็นทางบวกเนาะ
พี่นายบอกมาที่
อ่าแล้วก็การบรรยายคลิปนะครับ ไม่อยากให้ไปบรรยายในลักษณะแบบว่าคนเข้าใจผิด แต่คนทำอาจจะอาจจะไม่ได้คิดนะครับ อาจจะแบบชินหรือเปล่าอาจจะแบบนี้เนาะนะครับพี่ก็ฝากถึงพี่ๆยูทูบเบอร์ทุกท่านที่อยู่ บ้านกกอกที่อยู่กับลุงพลนะครับเนาะเราต้องไตร่ตรองให้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดการเข้าใจผิดแล้ว เอฟ ซี ที่ไม่เข้าใจเรื่องก็จะมาด่าด่าใคร ส่วนใหญ่ก็จะด่าคนในคลิปก่อนนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้ครับผม ส่วน ผมอยากให้แก้ข่าวให้กับ
อ่า
พี่โจชาแนล
เดี๋ยวพูดให้
ได้ได้ไหมครับตรงนี้
ได้
มาพูดตรงนี้เลย
อ่ะอ่ะน้องพูดเองก็ได้อ่ะเอาเลย
อ่ะเดี๋ยวผมขอพูดอ่าก่อนนะครับ ผมไม่ได้รู้จักฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ เป็นการส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นฝั่งพี่โจชาแนลก็ดี หรือว่าฝั่งลุงพลก็ดีนะครับ ผมก็ไม่รู้จัก นะครับ ฉะนั้นแล้วผมไม่อยากให้ เอฟ ซี หรือว่า ช่อง YouTube ต่างๆนะครับ มาเสี้ยมให้คนเข้าใจผิดนะครับ ผมขอใช้คำนี้เลยนะครับ
อืม
ครับ
ฉะนั้นแล้วพี่โจชาแนลไม่เกี่ยวในเรื่องนี้นะครับ
อืม
ผมขอยืนยันครับผม
อืม
นะครับ
ก็ รู้สึกดีนะครับทุกท่านครับ ดีใจที่วันนี้เรื่องของทั้งสองท่านนี่นะ จบลงด้วยดีเนาะ แล้วก็เมื่อกี้นี้น้องก็พูดฝากเรื่องหนึ่งที่ผมเห็นด้วยก็คือ ผมพูดย้ำประจำประจำคือการทำคลิป เวลาคุณทำคลิป ถ้าคุณไม่ระวังเนี่ยเขาเรียกอาจจะระวังไม่ถึงขีด อาจจะทำให้คนอื่นเขาเข้าใจว่าไปหมิ่นประมาทเขา เพราะฉะนั้นคุณจะทำคลิปอะไรคุณต้องไตร่ตรองให้ดี การบรรยาย การพูดอะไรก็ตามเห็นไหมครับ คดีจำลองที่เกิดขึ้น ก็เกิดจากการที่อีกฝ่ายหนึ่งเขาเข้าใจผิด
อืม
มีตัวอย่างให้ดูเยอะครับ แต่หลายท่านอาจจะยังไม่โดนกับตัวเองก็ยังไม่ไม่ไม่เข็ดอ่ะบางทีอ่ะ เพราะฉะนั้นให้ใช้เรื่องนี้เป็นบทเรียนบทอุทาหรณ์ เราเนี่ยหากินกับไอ้กล้องนี่แหละไอ้ YouTube นี่แหละ ถ้าเรามีคดีความนะท่านไม่มีความสุข ผมเห็นละเมื่อกี้เห็นคุณแม่มาเครียดเหมือนกันไม่มีความสุข ฝั่งนี้ก็เครียดมาหลายวันจำได้ไหมครับ กินข้าวไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นคดีหมิ่นประมาทแม้จะเป็นคดีเล็กน้อย แต่ก็ก่อปัญหาให้ท่านได้นะนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนที่เป็นยูทูบเบอร์ถึงไม่ใช่ยูทูบเบอร์อิสระที่ไหนก็ได้ เวลาทำคลิปบางทีอย่าตั้งหัวข้อที่ดูแล้วมันกำกวมก้ำกึ่ง หรืออ่านดูแล้วฟังดูแล้วอาจจะทำให้เขาเสียหายนะครับ เพราะฉะนั้นให้ยุติการทำคลิปแบบนี้ ให้ทำแบบตรงไปตรงมาชัดเจนดีกว่า แล้วก็สร้างสรรค์หน่อย วันนี้ผมก็เลยมาเป็นสักขีพยานด้วยพอดีเออเห็นน้องเข้ามาก็ชื่นชมทั้งสองฝ่ายที่ที่ปล่อยวางกันได้อะลุงพลเองก็เป็นคล้ายๆเหมือนกับเป็นคนกลางเป็นผู้ใหญ่ที่คอยเคลียร์ให้นะครับ ผมเองก็พูดเรื่องเฉพาะกฎหมายเรื่องอื่นก็พูดหมดแล้วดีหมดแล้วนะฮะก็ยินดีด้วยทั้งสองฝ่ายครับนะขอบคุณ
นะและ
ร้านกาแฟกกอกด้วยอ่า
แล้วก็ผมก็จะมีสินน้ำใจมอบเป็นค่าน้ำมันเพราะว่าเดินทางมาก็ต้องมีค่าน้ำมันเนาะ
อ่าอ่าเห็นไหม นะ
นะเล็กๆน้อยๆนะ
อ่านะครับอ่ารับไว้ครับรับไว้นะครับ
นะนะ ไว้
ทุกท่านครับเป็นน้ำใจ
รับไว้อ่า
น้ำใจเล็กๆน้อยๆค่าน้ำมันครับผม
นะครับ นะ
อ่ะขอบคุณนะครับ
ดีใจด้วยค่ะ
อย่าลืมค่าน้ำมันพี่ด้วยนะ
จบลงกันได้ดี
มามากี่รอบครับ
มากี่รอบคะพี่ทนายมากี่รอบคะ
ไม่มีแต่พูดเล่นกันมาโทรเลย
คบกับทนายกันเป็นอย่างนี้ครับ
นะ
เออ
เอ่อ
นะ
ทีนี้
ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
เอาเป็นว่านะครับเงินค่าน้ำมันส่วนนี้
สวัสดีค่ะ